สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานของชาวธาตุลม ราศีตุล ราศีกุม และราศีมิถุน วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะ ส่วนใครที่ยึดถือแบบโหราศาสตร์ไทย ถ้าคุณคิดว่าพลังงานของตัวคุณเองชมคลิปนี้แล้วมี energy ที่ตรงก็สามารถรับชมได้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม channel ของหมอแจนนะ เราจะมาดูว่าความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด เดือน แปด นะคะ ประตูสิงโตหรือ Lion Gate นะคะ ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นนะ บางคนอาจจะเจอพลังงานนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะ เดือนกรกฎาคมหรือเดือนสิงหาคมตั้งแต่ปีที่แล้ว อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงมาถึงณสถานการณ์ตอนนี้ เราจะแบ่งพลังงานเป็น ไซสัญญาณในอดีตนะคะ แล้วก็ปัจจุบันชาวธาตุลม แล้วก็อนาคตอันใกล้นี้ พลังงานขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ เป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวม ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะ ส่วนใคร อยากจะใช้บริการ channel ของหมอแจนนะ มีรายละเอียดอยู่ใต้ description นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงส่วนตัวหรือการจัดเลขมงคลนะคะ หมอแจนยินดีให้คำแนะนำนะคะ เอาคำตอบเป็นของคุณเอง ในอดีต ขอไพ่อีกหนึ่งใบ channel เราจะเน้นพลังงานด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ณปัจจุบันนี้ธาตุลมคะ อนาคตอันใกล้ๆนี้ ขออีกสองใบนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าสถานการณ์นะคะ ว่าความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ในอดีตนะคะ ในสถานการณ์ในอดีตนะ Knight of Swords Ten of Pentacles แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ Energy ที่ชาวธาตุลมนะคะ คุณรู้สึกว่ามีใครบางคนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร หรือคนคนนี้เข้ามาจู่โจมนะคะ อยากจะ เสนอตัว ให้ option คุณดูแลอยากได้ commitment นะคะ เอาง่ายๆแหละ อยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่ เขาไม่อยากเป็นโสด เขาเจอคุณเขาถูกใจ นะ เขารีบวิ่งเข้าหาคุณ โดยที่คุณรู้สึกว่า เก้าเหรียญคุณอยู่ได้ด้วยตนเอง มีความสุขกับหน้าที่การงาน มีความสุขกับการเงินของคุณ มีความสุขกับไลฟ์สไตล์ของคุณ ไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะโฟกัสที่ตัวของคุณเอง คุณอาจจะเป็นกลับมาโสดนะคะ ก็ได้นะคะ สถานการณ์ในอดีต ทีนี้ณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ คนคนนี้นะคะ เข้ามาติดต่อสื่อสาร พูดคุย หรือเป็นการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะ อาจจะเป็นแบบการติดต่อสื่อสารในอดีตสักพักหรือสักระยะหนึ่งได้รู้จักกันแล้วคุณและเขาก็อาจจะไม่ได้สานต่อในความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ยังไม่พร้อมในสถานการณ์ที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่จะคอมมิตเมนต์กับคนคนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ณ สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ มันเหมือน การกลับเข้ามานะคะ อขอโอกาส นะคะ ปรับความเข้าใจการเคลียร์เรื่องต่างๆที่ ความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นความที่แบบว่ามาเร็วไปเร็วรู้จักกันสักพักสักระยะหนึ่งแล้วก็หายไป ทำให้คุณรู้สึกลังเลสงสัยไม่พอใจกับพฤติกรรมของคนคนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณโดนทอดทิ้งให้เหน็บหนาว คุณก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะคนคนนี้จะเอาอย่างไรกับความรักความสัมพันธ์ นะคะอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขากับคุณอยู่ไกลกัน แล้วก็ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารที่ต่อเนื่องก็ก็เป็นไปได้นะคะ หรือคนหรือคนของคุณอาจจะรู้สึกว่า ในอดีตคุณอาจจะไม่พร้อมความรักความสัมพันธ์เขาก็เลยเหมือนถอยหลังกลับไปอะไรแบบนี้นะคะ แต่ณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีการเคลียร์ใจ มีการปรับความเข้าใจ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าณสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คนคนนี้ยังไม่ได้ตอบโจทย์กับคุณนะคะ ยังไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการ อาจจะมีความเหงา อาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารที่ไม่ได้โรแมนติกอย่างที่คุณคาดคิด เป็นการขอโอกาสใหม่ เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่สิ่งนี้คุณกำลังคิดพิจารณานะคะ ชาวธาตุลมว่าความสัมพันธ์นี้จริงๆมันตอบโจทย์กับคุณไหม นะ เพราะเป็นสถานการณ์ห้าเหรียญคือความขาดแคลน ความเหงา ความเศร้า ความไม่เป็นไปอย่างใจ เราอาจจะต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่านี้ อาจจะเป็นการส่งข้อความที่ มี ความโรแมนติกมากขึ้น หรือ ความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกล แล้วก็ขาดการดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควรนะคะ เหมือนคุณให้โอกาสคนคนนี้ เข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ชาวธาตุลม แนวโน้มอันใกล้นี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ คุณยังมีความรู้สึกลังเลสับสนนะ ในความรู้สึกของตัวคุณเองด้วย และคุณก็ยังลังเลสับสนในความรักความสัมพันธ์ของ มองไปที่คนของคุณนะคะ คุณยังไม่ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่นอนใจว่าคนคนนี้จะเข้ามาดูแล take care หรือห่วงใยหรือลงทุนในความสัมพันธ์เท่ากับ สิ่งที่คุณต้องการไหม นะ มันจะมีอยู่สองกรณีนะคะ แนวโน้มอันใกล้นี้คุณ ตัดสินใจเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้ แต่คุณก็ยังคิดว่าความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มขึ้น คุณจะปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ เป็นแบบอิสระจากความรู้สึกของคุณ คุณจะโฟกัสนะคะ ที่ตัวคุณเอง คุณจะรักตัวเองมากขึ้น คุณจะโฟกัสที่ความสำเร็จการงานการเงินของคุณที่มากขึ้น แต่คุณก็จะให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบอิสระนะคะ ในความรู้สึกของคุณ เพราะคุณยังไม่แน่ใจ ในคนคนนี้ แต่เพียงแค่คุณให้โอกาส นะคะ โอกาสเริ่มต้นคุย The Fool นะคะ คุณจะไม่คิดไม่ซีเรียสจริงจังเหมือน เหมือนอดีตที่ผ่านมาว่า เออ คนคนนี้กับเรา เขาเข้ามาเร็ว เขาจะจริงจังชัดเจน แต่เขาก็ถอยออกไป ในสถานการณ์ปัจจุบันเขาก็กลับเข้ามาคุย แต่เหมือนยังไม่ได้เติมเต็ม หรือเขาดูท่าทางเหมือนลังเลใจ ทำให้คุณลังเลใจในตัวเองหรือและในตัวเขาด้วยนะคะ สถานการณ์ชาวธาตุลม แต่ถ้าถามว่ายังมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันไหม มันยังเป็นการติดต่อสื่อสารพูดคุยที่ยังเหมือนไม่ได้คอมมิตเมนต์นะคะ เหมือนเป็นมิตรภาพที่กลับมาเริ่มต้น คล้ายๆเป็นแบบนี้มากกว่านะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเพิ่มเติม ในพลังงานในอดีตก่อนนะ ในอดีตที่คนคนนี้นะคะ วิ่งเข้าหาคุณด้วยความรวดเร็วเลยนะ วิ่งเข้ามาหาด้วยความรวดเร็ว แล้วก็วิ่งหนีไปด้วยความรวดเร็วเหมือนกันนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าโอเค ฉันอยู่กับตัวเองได้ตัวคนเดียวหรือ เขาอาจจะไปโฟกัสที่ การงานการเงินของเขาก่อน หรือระยะทางที่อยู่ห่างไกลกันทำให้ความรักความสัมพันธ์ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นไปอย่างที่ใจเขาหรือและคุณต้องการนะ ขอ clarify สิ King of Swords นะคะ คนคนนี้เขากลับไปคิดทบทวน นะคะ ด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่าง โดยที่ทำเหมือน ไม่ได้รู้สึกกับคุณ ถอยหลังออกไป เย็นชา ใช้ตรรกะเหตุและผล ไม่รีบกระโจนเข้าหาคุณเยอะเกินไปนะคะ ให้โอกาสคุณตั้งตัว รอคอยสถานการณ์นะ สถานการณ์ในอดีตที่เขาห่างออกไปหรือ ดูเหมือนไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ดูเหมือนอยู่ไกลกันด้วยนะคะ เขากลับไปคิดพิจารณาด้วยเหตุและผล จะไม่ทำตัวเป็นเหมือนวัยรุ่นอารมณ์ร้อนอะไรประมาณนี้ เขาคิดด้วยเหตุและผลนะคะ เขากลับไปคิดเหตุและผล เก้าถ้วย นะคะ เขาถามกับตัวเองว่าตัวคุณนั้นเป็นความสุข เป็นความสุขให้เขาจริงๆใช่ไหม ที่เขาจะซีเรียสจริงจังกับคุณประมาณนี้นะ ในอดีต นะคะ เป็นการคิดและตัดสินใจด้วยเหตุและผลนะคะ เขาก็เลย ขอโอกาสณปัจจุบันกลับมาเริ่มต้นกับคุณเห็นไหมคะ The Sun คือคนคนนี้เตรียมคำพูดอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขาจะกลับเข้ามาติดต่อสื่อสารกับคุณ พูดความเป็นจริง เคลียร์ใจ นะคะ ให้คุณสบายใจ ให้คุณกระจ่างนะคะว่า มันเป็นอะไรกันในอดีตนะคะ ทั้งคุณและเขาพยายามพูด เพื่อให้มันมีการเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขที่สดใสมากยิ่งขึ้น เขาอาจจะใช้คำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณให้โอกาสเริ่มต้นก็ได้เช่นกันนะคะ ห้าเหรียญเขาอาจจะพูดเรื่องการงานการเงินของเขา สถานการณ์ยังไม่เป็นใจ นะคะ หรืออะไรก็ได้ต่างๆนะ ไม่มีเวลา ขอ clarify สถานการณ์ปัจจุบันของคุณหน่อยค่ะ ห้าเหรียญแล้วก็สี่ถ้วย King of Wands เขาหันไปโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็การงานการเงินของเขา เขาไม่สามารถควบคุม ความรู้สึกของเขานะคะ เขาไม่สามารถควบคุม control ความรู้สึกของเขาที่เขามี passion ต่อคุณนะ คุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขาแหละ เขาก็เลยต้องตัดสินใจกลับเข้ามา เพื่อจะ action หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เตรียมความพร้อมในตัวตนของเขานะคะ มา พลังงาน The Death การจบสิ้นสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง ไม่รู้ว่าจบสิ้นอะไรก็ได้ในชีวิตของเขานะคะ อาจจะเป็นไปเคลียร์อะไรบางอย่างนะคะ งานเงินความสัมพันธ์เก่าๆของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ มีการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆ มันเป็นการจบสถานการณ์อะไรบางอย่าง หมอเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ในความรู้สึกของหมอแจน ในอดีตเขาเข้ามาเร็วเกินไป และเขาก็ออกไปเร็วเกินไปนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนจะดูเหมือนเล่นๆนะ จนทำให้คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจ ไม่มั่นใจ และเขาก็รู้สึกว่าเขาไตร่ตรองหรือใคร่ครวญดีแล้วหรือยังในความสัมพันธ์ที่เขา action ด้วยความรวดเร็วนะคะ อาจจะทำให้คุณตกใจหรืออะไรแบบนี้ หรือคุณไม่ได้ตั้งตัว แต่ณสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ เขามองไปถึงนะคะ เอ่อ มันจะมีทางแยกทางเลือกคือมองไปถึงอนาคตที่เขาจะเข้ามาเริ่มต้นนะคะ ในอดีตเขาอาจจะคิดว่า เอ่อ ตัวคุณอาจจะคิดว่าเขาเข้ามาไม่จริงจังชัดเจน หรือพลังงานชาวธาตุลมคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานการเงินดี เขาจะเข้ามาหาผลประโยชน์หรือเปล่านะคะ คุณก็อาจจะคิดหวาดระแวงตรงนี้ก็ได้ แต่ณตอนนี้สถานการณ์เขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆ เขาจะกลับมาเริ่มต้นและขอโอกาสนะคะ ไปทำตัวเองให้ดีขึ้น อาจจะเป็นการงานการเงินของเขาไปเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะมีคนเก่าๆที่เคยคุยนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ เพื่อนะคะ เพื่อเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่แบบจริงๆจังๆ และมีมุมมองที่มองเห็นไปในอนาคตหรือการวางแผนที่จะได้กลับมาเจอกันแบบจริงๆนะคะ พลังงาน The Sun อยากจะมีความสุขครั้งใหม่ที่มีคุณอยู่ในในความรักความสัมพันธ์ของเขาหรือเธอคนนี้นะคะเพื่อนๆ ในอนาคตอันใกล้นี้นะ High Priestess คืออะไรคะ ความรู้สึกลังเลสับสนของคุณ มันมีสายสัญญาณ เขาบอกว่าให้คุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวคุณเอง ไม่ได้เชื่อ ไม่ ไม่ใช่เชื่อความรู้สึกนึกคิดนะคะ สัญชาตญาณที่มันแวบขึ้นมาเตือนคุณอะไรบางอย่างนะคะ เซนส์ของคุณให้คุณฟัง แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ สายสัญญาณของคุณสิ่งที่เตือนมันจะบอกนะ High Priestess ขยายได้แปดไม้เท้านะ มีการติดต่อสื่อสารที่เข้ามามากกว่าเดิมที่สม่ำเสมอนะคะ ติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์ ความสัมพันธ์ก็เริ่มพัฒนาเริ่มขยับนั่นแหละ ในความที่ลังเลสงสัย คุณรอดูอยู่นะคะ เหมือนคุณเทสหรือทดสอบคนคนนี้ว่า จะจริงจังจริงใจสม่ำเสมอได้สักแค่ไหนในการส่งข้อความข่าวสาร ในการติดต่อสื่อสารหรือเขาจะพยายามในความรักความสัมพันธ์สักแค่ไหน คุณกำลังรอดูสถานการณ์ ขอ energy เพิ่มนะคะ พลังงาน Queen of Pentacles แล้วก็ The Fool นะคะ อนาคตอันใกล้นี้ สามเหรียญ คุณและเขาจะมีการติดต่อสื่อสาร ความรักความสัมพันธ์มันน่าจะเป็นแบบผู้ใหญ่ หรือคุณกำลังดูว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะจริงจังซีเรียส หรือมีผลประโยชน์ที่ สามารถต่อยอดหรือพัฒนาไปในอนาคตได้ไหม มีระยะทาง มาขวางกั้นในความสัมพันธ์ด้วย และคุณก็กำลังคิดว่าเขาจะพยายามหรือมุ่งหน้า ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นจริงได้ไหมนะคะ คุณกำลังรอดู อย่างเช่นคนคนนี้อาจจะวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณ คุณก็จะดูซิว่ามันจะเป็นจริงไหม นะ คุณยังไม่มั่นใจหรอกในสถานการณ์นี้ เพราะ energy คุณขึ้น The Fool อยู่ก่อนนะคะ ไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ ห้าถ้วยนะ เพราะว่าสถานการณ์นี้คุณรู้สึกว่ามันมีความห่างไกล มันมีความแตกต่าง มันมีความห่าง และ นะคุณกำลังรู้สึกว่า ไม่อยากจะคาดหวังกับมันมาก เพราะถ้ามันมันไม่เป็นไปอย่างนั้น มันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดที่คุณ คาดหวังในอนาคตนะคะ คุณอาจจะเศร้าหรือเสียใจหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ขอคำแนะนำให้ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของชาวธาตุลม ตุลกุมและมิถุน ถ้าหมอพูดพลังงานวกวนหรือพูดซ้อนคำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขออภัยด้วย ตอนนี้หมอแจนจะไม่ตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ เพราะมันจะใช้เวลานานมากเลย แล้วหมอจะเสียเวลามากๆเลย ไม่ได้ทำอย่างอื่น ขออนุญาตอัดสดแล้วโหลดลงเลยนะคะ ให้คุณรับชมเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่คุยกับคุณหรือเล่าบอกรายละเอียดนะคะกับคุณ ถ้าใครชอบพลังงานก็กดไลค์กด subscribe กดติดตามได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบ energy หรือไม่ถูกหูถูกใจกับเสียงหรือ คำพูดที่หมอแจนพูด ก็คุณก็ปิดคลิปออกไปดูช่องอื่นได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่ อดทนกับหมอแจนมานะ เพื่อนๆ คำแนะนำของไพ่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ เขาบอกว่า มันเป็นเอเนมันเป็นพลังงานที่ไพ่อยากบอกคุณว่า เอ่อ การเรียนรู้หรือการเริ่มต้นใหม่นะคะ เราทดลองหรือเราเปิดใจให้โอกาสเรียนรู้ นะ เราไม่จำเป็นจะต้องซีเรียสว่า เออ พอได้ พอเราอยู่ในความสัมพันธ์หรือเราเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้มันทำให้เรารู้สึกปวดหัว คิดเยอะคิดมาก เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ หรือคิดถึงความรักที่มันจะเยอะ หรือความรักความโรแมนติกที่มัน เอ่อ เขารักเราเยอะไหม เขาจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปได้ไหม อันนี้มันเป็นการแค่เริ่มต้นการติดต่อสื่อสาร และเรียนรู้ ไม่อยากให้คุณเครียดและซีเรียสเกินไปในการติดต่อสื่อสารกับคนคนนี้อะค่ะ นะคะ นึกออกไหม เหมือนมันเป็นการเริ่มต้นให้โอกาสตัวเองอะได้พูดคุยกับใครสักคนหนึ่งในอดีตที่เราเคย ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับใครหรือเราโสด เราไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ อันนี้คือมันเป็นโอกาสที่เราได้เรียนรู้หรือเราได้ทด ทดลองความรู้สึกความนิ่งของตัวเราเองเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นเหมือนบททดสอบที่ประตูบานใหม่ที่เปิดขึ้นว่า คุณ เอ่อ เครียดซีเรียสกับความรักความสัมพันธ์ไหม ตัวคุณน่ะพร้อมกับความรักความสัมพันธ์ไหม ถ้าคุณไม่พร้อม คุณไม่ผ่านบททดสอบนี้นะคะ คุณต้องเยียวยา energy หรือเยียวยาความ เอ่อ ความรู้สึกของตัวเองที่มันบล็อกพลังงานความสัมพันธ์คนใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาเรียนรู้กับเรา ไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ข้างหน้าในอนาคตไกลๆเราจะไปได้ไหม แต่นะให้เราเปิดใจและเรียนรู้ว่าตัวเราเนี่ยจริงๆเราพร้อมกับความสัมพันธ์ไหม เพราะพลังงานตัวคุณที่ขึ้นมานะเนี่ยในอนาคตอันใกล้นะ มันเป็นไพ่สามใบที่คุณน่ะนะอยากได้คนที่ดูแล take care ห่วงใยคุณมากๆ แล้วก็มีความมั่นคงนะที่จะดูแลคุณไปได้ในอนาคตที่แบบจริงๆ และตัวคุณก็ยังรู้สึกลังเลว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่ และคุณก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นโสดอะเรามีความสุข เราเป็นอิสระกับความรู้สึกของเรา เราไม่ต้องคอยพะวงมารอข้อความ รอการติดต่อ รอการแชทว่าเขาเมื่อไรจะส่งมานะทำให้คุณอะ เครียดและวิตกกังวลหรือปวดหัวหรือทำให้เราอะไม่มีความสุขกับในชีวิตที่กำลังเริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่อันนี้จริงหรือเปล่าชาวธาตุลมคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะคะ แสดงว่าคุณไม่พร้อมเรื่องความรักความสัมพันธ์มีความเครียดในการติดต่อสื่อสาร คุณต้องควบคุมนะคะควบคุมพลังงานของคุณว่าเวลาที่เราทำงานนะคะเราไม่ต้องใจจดจ่อหรือเครียดหรือมีความกลัวมีความหวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นไปได้ว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องเยียวยาจิตใจ เหตุการณ์ในอดีต ปมค้างใจของคุณในอดีต อาจจะเกี่ยวกับครอบครัวของคุณ อาจจะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ อาจจะเกี่ยวกับเพื่อนของคุณที่เขา นะไม่จริงใจมาเอาผลประโยชน์เรื่องการเงินของคุณหรือเห็นแก่ตัวหรืออะไรก็ได้ ถึงเวลาที่คุณจะต้องทำไมคะ ย้อนกลับไปสิ่งต่างๆในอดีต หมอเชื่อว่าน่าจะเป็น ใครบางคนที่เป็นชาวธาตุลมเคยแต่งงาน หรือครอบครัวเดิมของคุณทำอะไรหักหลังแทงข้างหลังคุณทิกกี้นะคะ เจ็ดดาบ อย่างเช่นคุณเคยแต่งงานแล้ว เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นทรยศหักหลังคุณ โดยการมีคนอื่นนะคะ คุณก็เลยไม่มั่นใจในความรักความสัมพันธ์ เพราะความสัมพันธ์ที่กำลังเข้ามานี้มันเป็นบททดสอบความสัมพันธ์ที่อยู่ไกล และคนที่กำลังคุยกับคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่หรือมีงานยุ่งมากๆ เพราะพลังงานเขาที่เข้ามานี่คือ King of Wands แล้ว คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดูดีแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลย จริงๆเขาอาจจะไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้มีคนอื่น เขาอาจจะยุ่งงานหรือนะคะ เราอาจจะให้ค่าเขาเยอะเกินไปว่าเออเขาดูดีมีเสน่ห์มากๆ เขาอาจจะต้องมีคนชอบเขาเยอะแยะ เราอาจจะให้ค่าเขาสูงจนเกินไป เพราะ energy ครั้งแรกที่เขาเจอคุณ เขามองคุณดีมากๆเลย และดู ดูดีกว่าเขา ดูมีฐานะดีนะคะ ดูภูมิฐานหรือดูสูงส่งกว่า ถ้าคนคนนี้เคยหายจากคุณไปแล้ว แล้วเขากลับเข้ามาขอโอกาสแปลว่าคนอื่นๆ หรือคนคุยเก่าเขาหรือตัวเลือกทางเลือกอื่นของเขานั้น ไม่ได้มีอิทธิพลสำหรับเขา ไม่งั้นเขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสคุณใหม่ทำไมล่ะคะ จริงไหม อาจจะมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบเยอะ เพราะ King of Wands เป็นสถานการณ์ของคนที่ทำงาน อาจจะมีลูกน้อง อาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆ หรือสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็พิจารณาจากสถานการณ์ของคนที่คุณเจอแล้วกันว่าสิ่งที่หมอแจนพูดไปนั้นคือจริงไหม บางคนอาจจะคุยกับชาวต่างชาติหรืออะไรก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มันเป็นสถานการณ์ประมาณนี้นะ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำหรือบอกหรือเตือน ความไว้วางใจ ความไม่แน่ใจ ความลังเลสงสัย นะคะ Justice การให้และได้รับที่เท่าเทียมกัน นะ เจ็ดถ้วยคือความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่แน่นอน คุณไม่แน่นอนในตัวเองด้วยนั่นแหละ และคุณก็ไม่แน่นอนในคนคนนี้ด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกลังเลใจ นะ ในสถานการณ์นี้คือความไว้วางใจหรือคุณต้องถามตัวคุณเองก่อนว่า การติดต่อสื่อสารหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันให้อะไรคุณ เพราะคุณจะตอบตัวคุณเองได้นะ ว่าคุณอะอยากได้ความสัมพันธ์ใช่ใช่หรือเปล่า พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไหม หรือพร้อมที่อยากจะบล็อก มันเหมือน energy ที่ขยายขึ้นมา แปดไม้กับเจ็ดไม้ หมายถึงว่าคุณไม่อยากรอรับข้อความข่าวสารจากคนคนนี้ ถ้าคุณตัดสินใจเป็นโสด พลังงาน The Fool คุณอยากจะปล่อยตัวคุณเองเป็นอิสระนะคะ อยากโฟกัสที่เงินที่งานของคุณ คุณก็เลยทำนิ่งเฉยหรือบล็อกบล็อก energy คือบล็อกความรู้สึกของคนคนนี้นะ บางคนก็อาจจะบล็อกทางโซเชียลออนไลน์หรือบล็อกไปเลยก็ได้ว่า โอเค ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันอยู่เป็นโสดดีกว่า ฉันไม่ต้องมีอะไรภาวะพวังภาวะพะวงอะนะคะ ว่าเออต้องรอข้อความจากใครต้องรอส่งเขาจะส่งมาไหมหรือเขาไม่ส่ง ต้องมาคิดวุ่นวายห้าดาบเป็น energy ของความเครียดวิตกกังวลหรือเราปวดหัว หรือคุณกำลังจะยอมแพ้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือคุณจะถอยนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่า ถอยทัพ ถอยทัพกลับนะคะ ในความรักนี้คุณไม่อยากเอามัน จริงหรือเปล่าบอกหมอแจนด้วยคอมเมนต์นะคะ หรือถ้าคุณกำลังรู้สึกว่า เออ จะไปทางไหนดีซ้ายหรือขวาดีหมอแจน อันนี้มันเป็นการดูพลังงานภาพรวมนะคะ ชาวธาตุลม แต่ถ้าคุณมี energy แบบนี้ เราจะต้องล้วงลึกเข้าไปในรายละเอียดว่า คนนี้จริงใจไหมจริงจังไหมต้องดูดวงส่วนตัวที่เป็นคำตอบของคุณเอง ตอนนี้ใครแอดไลน์มาขอคนที่พร้อมโอนนะคะ หมอแจนยังมีคิวว่างให้อยู่นะ เอาละค่ะ ถ้าคุณคิดว่าข้อความข่าวสารนี้ตรงกับคุณ โดนใจคุณกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เราจะมีคลิปวิดีโอออกใหม่ๆในทุกวันนะคะ คุณจะได้ข้อความข่าวสารที่เป็นประโยชน์ถึงตัวคุณนะคะเพื่อนๆ หมอแจนจะไม่ตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดวนสับสนหรืออะไรก็ขออภัยด้วย เอาละค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ กับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่หรือครั้งใหญ่ของชีวิตคุณชาวธาตุลม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ